พี่กวางยิ้มหน่อยค่ะ
อะไรอร่อยมากอะไม่เชื่อหรอก
เรา
เออ ต่อให้ขนมอะน้องๆจะบอกว่าอร่อยแค่ไหนอะแต่พี่ยืนยันได้ว่าพี่กวางโคตรอร่อยเลย แซ่บเวอร์
จริงไหมใช่ไหมใช่ไหม
แซ่บเวอร์ โคตรแซ่บอะเอ้ย
สุดยอดเลยไหมโคตรแซ่บไหม
สุดยอดไปเลยไม่อยากจะรีวิวเลย
ไม่เสียค่ารีวิวจริง
ไม่อยากจะรีวิวเลยตบปากรับคำ
เอาพวงมาลัยไปแล้วก็รีวิวให้หน่อย
ตบปากรับคำเป็นแฟนโอ้พอเป็นแฟนปุ๊บเธอปิดไฟให้หน่อยเธอนอนแล้วลุกไปปิดไฟด้วยนะหลับได้แล้วเธอพรุ่งนี้ตื่นเช้าขับรถ
ทำไมอ่ะแล้วเธอต้องการอะไรไหนเธอบอกเราดิเธอต้องการอะไร
เนี่ยพอตอนที่เป็นเพื่อนอะนอนคนละห้องอะก๊อกก๊อกเธอหลับหรือยังก๊อกก๊อกเธอหนาวหรือยังก๊อกก๊อกเธอเอาพัดลมไหมก๊อกก๊อกเธอนอนได้ไหม เว้ย
แต่เธอบอกเราคือความโชคดีของเธอนะเธอลืมปะเนี่ย เธอลืมเหรอ
แต่พอเป็นแฟนไม่แต่พอเป็นแฟนแล้วมันไม่มีแบบ อื้ออื้อสะกิดอย่างเงี้ยอื้ออื้ออะไรอย่างเงี้ยแบบ ตัว ตัว
นั้นก็สะกิดด้วย
เธอหลับแล้วก็เธอหลับแล้วผ้าห่มมันมีอยู่สองผ้าห่มมันมีผืนใหญ่เธอก็ห่มผืนใหญ่ไปเลยก็ได้
ด้วยเท้า
เออแต่เธอชอบไม่ห่มผ้าห่มแบบเท้าออกมาเธอห่มผ้าห่มเท้าออกมาใช่ไหมเธอก็ห่มผ้าห่มผืนเล็กไปอะไรเงี้ย หันหลังให้อีก
ก็เราไม่ชอบเอาเท้าออกนอกผ้าห่มอ่ะ
หันหลังให้อีกหันหลังให้อีกคืออะไรเธอจะมาก๊อกก๊อกทำมาดอยอะไรตอนที่เป็นเพื่อนกันอะ
เธอไม่รู้เหรอว่าผ้าห่มอ่ะมันคือผ้ายันกันผีอย่างชั้นดีเธอเอาเท้าออกไปนอกผ้ายันได้ไง
ไม่ ไม่ได้แล้วเธอก็มันทิ้งผ้าห่มผืนน้อยหอยสังให้เราอะ
ก็เธอชอบแบบนั้นอ่ะเธอชอบเอาเท้าออกมาข้างนอกเธอก็ผืนเล็กๆไปดิ
โอ้ก็เราก็อยากห่มผ้าห่มผืนเดียวกับเธอไม่ได้เหรอ
ก็ห่มผืนเดียวกันแล้วแล้วทำไมเธอต้องเอาเท้าเราออกไปข้างนอกด้วยเล่า
เอ้าคือก็ต้องเอาเท้าออกไปข้างนอกด้วยเธอไม่เข้าใจ มันร้อนเท้ามันหายใจไม่ออก
ไม่ได้ เท้ามันหายใจไม่ออกมันไม่ได้มันอันตรายมากเลยอยู่นอกผ้าห่มอ่ะ
ไม่ได้ เท้าหายใจไม่ออก หลับก็หลับก่อนไม่มีอ่ะเธอหลับได้ปะเธอเป็นไงบ้าง
ไม่รู้แหละ
กลัวผีไหม
เราไม่อยากได้เธอหรอกเธอชอบใช้เรา
อะไรอย่างเงี้ย กลัวผีไหมเธอ เธอเราปวดฉี่อะไปส่งเราหน่อยเปิดไฟแล้วก็ออกไป
ก็มันห้องน้ำก็อยู่แค่ตรงนี้ก็เดินออกไปสิทางไฟทางเดินทางข้างหน้าก็ส่องจะตาย
ทีอยู่ห้องข้างๆเธอเข้าห้องน้ำดึกๆเข้าไม่ได้ก็ โทรหาเราก็ได้นะ จะไม่ได้ก็คักเราก็ได้นะนี่ดีปวดฉี่กันฉี่แทบตายถึงแบบไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
ไม่เอาไม่พูด
เนี่ยเข้าใจไหมเป็นแฟนวันเดียวเหมือนฝันนะทุกคนขอเป็นแฟนปุ๊บตื่นขึ้นมาเช้าก็กลับอย่างเงี้ยเลยถึงบอกว่ามันยังไม่ได้ใช้โมเมนต์ความเป็นแฟนที่อยู่ด้วยกันไงทุกคน
ถ้าเปลี่ยนใจไปลาใครได้ฉันละ
ต่อเธอจะไม่สะกิดเราในคืนแรกนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราเชื่อว่าเราไม่ได้ไปหาเธอแค่ครั้งเดียว ครั้งต่อไปอ่ะ มันต้องมากกว่านั้น
เธอแค่นั้นก็พอแล้วเธอจะอะไรมากมาย ไม่เป็นแฟนกันไม่ได้สัก2
อันนั้นเนี่ย
วันก่อน
ไม่ใจเลยเธอปากดีอ่ะ
หมดโปรแล้ว <laughs> ก็เธอคิดดูกว่าจะเก็บห้องอ่ะ
ปากดี ปากดีจริงๆทุกคนเล็บก็ไม่ได้ตัดเลยพี่อ่ะกลับมายังยาวเหมือนเดิมอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับเล็บ
นะ อ่ะ ก็จะได้รู้ไง
อย่างอื่นมันก็ทำได้เธอเชื่อเราไม่ต้องแต่เล็บอย่างเดียวหรอก
อะไรอะอะไรบ้างอะ
ถ้าอยากเสียตัวใช่ปะ <laughs> เอาจริง
เสียตัวแต่ไม่เสียใจไม่เป็นไร
จริงเหรออุ้ย แค่นั้นก็พอแล้วถูๆไถๆไป
แค่ไหนอะ แค่ไหนอะ
แค่แบบหอมแก้มฝันดีนะเธอเงี้ย พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วก็ฝันดีนะแค่นี้ก็พอแล้วอะไรอีกอะ
เราไม่อยากทำอะไรเธอเพราะพรุ่งนี้เธอจะต้องรีบกลับเดินทางเดี๋ยวเรากลัวเธอพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วกลัวเธอเหนื่อย
<laughs> ทำไม
แล้วแหวนเนี่ยขอร้องอะทำไมต้องส่งมาวันนั้นมันเลยทำให้แบบว่ามาเติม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 ก็เลยเป็นแฟนกันแล้วแบบไม่ได้อะไรไงเออ เพราะบ้านเล่นตัวบ้าง
หัดเล่นตัวบ้างเถอะโหเราก็ไว้ชีวิตเธอมาตั้งหลายรอบแล้วอีกรอบนึงเป็นไรเลย
แล้วพออย่างนี้เธอไม่เอาอะ
ให้เอาเหรอ
เออ
<laughs> พูดอะไรอ่ะ
นอนใกล้กันก็ไม่ได้หัวเป็นหมูกระทะ
เออไม่ได้สระผม แล้วก็นอนดึกแล้วก็เก็บของก็เหนื่อยแล้ว
ใช่คืนนั้นแบบดึกมากอะทุกคน ดึกมากๆเลยนะคืนนั้นอะ ทำความสะอาดเก็บหมูกระทะ
ดึกมากจริง ดึกมากแบบ
ใช่คืนนั้น
ถึงกับต้องบอกพี่มินว่าเฮ้ยนอนเถอะเธอแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอขับรถไม่ไหวนะ
คืนนั้นนะ ดึกจริงๆคืนนั้นนะ เธอเก็บด้วยนะถ้วยตรงเนี้ยหมูกระทะนะเอาไว้เอาเก็บตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้นะเอากระทะไว้ใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวนะมันจะเก็บลงมา
ก็น้ำมันหยดลงมาไม่เห็นหรือไงเรา